โอ้ คือเงินหลายแท้
ไม่ต้องใส่บัตรประชาชน เดี๋ยวไปโอน
เพิ่นชวนไปไส
เซเว่นไง ถ้ามีบัตรประชาชนก็โอนได้ แต่เฮา
โอนไปไหนยาย
โอ้ ที่บ้านนั่นแหละ
อ๋อ โอนเท่าไหร่
โอนเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
เอ้า <laughs> โอนเท่าใดบ่ฮู้ ต้องถามลูกก่อน โอ้ แล้วให้บัญชีมาอยู่ พี่ยิงไปโอนเซเว่นตั๊ว
มันค่ำแล้วเด้ ไปธนาคาร
ไปบัญชีบ่ได้แม่น ตากับยายแล้วก็สิอันนี้เด้
โอนเงินหลาย
โอ้ เงินบักหลายๆ เลย เป็นปึกเป็นปึกเลย ป๋อ เงินหลายเลยตายาย
พุ้นน่ะ
โอ้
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 มายืม 2,000
โอ้ เออ ยืมเบิ่งจัก 2,000
ยืม
กู้แน่ กู้แน่ กู้แน่
กู้ 2,000
ป๋อ เงินหลายเลย
โอนแค่นี้เหรอ
ป๋อ เออ ค่าโอน ค่าโอน
ค่าโอน
ค่าโอน
เดี๋ยวไปโอนให้เลย
เออ ยิ้มเปื่อยๆ เลยเด้
โอนแค่นี้เหรอ โอนอีกไหม
พอส่ำนี้แล้ว
โอนอีก เอามา
เอามาอีก เอาอีก โอนอีก โอนอีก
ไม่โอนหรอก
โอ้ย บ่โอนเลยเด้อ
โอเค รออยู่นี่แป๊บนึง
คิดหนักเติบยายแล้วก็ได้ ถ้าโอนอีกมันบ่มีแล้วเด้ เบิดเลยในถุงนี่ โว้ย นี่ มีแต่เอายาปลุกนี่แหละให้พี่ยิงเอาเมา <laughs> นี่คืออะไร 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 ฮะ ป๊า คือมาหลายแท้ สิเมือบ้าน ว่าเดือนเดียวนี่เด็กเมือบ้านแล้ว ป๊า มันคือสังนี่ มันคืออะไรอยู่ข้างในยาย ฮะ มันคืออะไร เปิดดูได้ไหม บ่ สิเมือบ้านเนี่ยยังเอามา โอ้ เขามาส่งตอนไหน โอ้ ตอนยายออกไปนี่เหรอ เอา เปิด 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 ป๊า มันคืออีสังนี่ ป๊า โอ้ อันนี้มันกินได้นี่หว่า มันคือลูกอะไรนี่ อ๋อ หมาก หมาก 150 บาท โอ้โห แพงมากเลยยาย อ๋อ อันนี้อะไร ยา บุหรี่ ป๋า คือสิเมาเลยนี่ ผู้ใดสูบยาเมาวะ อันนี้คืออะไร ใบพลู ใบพลูนี่ราคาเท่าไหร่ยาย
60 บาท
60 บาท อ๋อ แถวเราไม่มีนะ แถวนี้ไม่มี โอ้ จะเป็นละสั่งลายหรือวะ ป๋า ยาก็พอดีนี่ โอ้ย แต่เฉพาะนี่ 400 ใช่ไหม เฉพาะยาอย่างเดียว ยาพันธุ์นะ ป๋า ตาไม่เคี่ยวด้วยเหรอ ตาไม่กินด้วย โอ้ โอ้ ป้ากินคนเดียว